สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิป เป็นกำลังใจอย่างแน่นๆกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ไม่ลงไม่ได้เลยค่ะ ขนาดที่ลงนี้ทนายตั้มยังคงไลฟ์สด เพื่อชี้แจงแล้วก็โชว์เอกสารนะคะ เป็นคำพิพากษาจากศาลอุทธรณ์วันนี้เลยร้อนๆเลยค่ะอยู่ในมือว่าคำพิพากษาจากศาลอุทธรณ์นั้นพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น แปลสั้นๆคือ กรณีมีคนฟ้อง ว่าทนายตั้มละเมิดต้องติดคุก แต่ว่าศาลชั้นต้น พิจารณายกฟ้องแล้ว ทางโจทก์ก็ได้ยื่นอุทธรณ์แต่วันนี้ศาลอุทธรณ์ก็ได้พิพากษายืนนะคะ ให้ทนายตั้ม ไม่มีความผิดตามฟ้องค่ะ แต่โจทก์ก็ไม่ได้ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาด้วยตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังไป ลงประกาศ ทางเพจของเขาว่าทนายตั้ม ถูกจำคุกสามเดือนไม่รอลงอาญาให้เตรียมโอเลี้ยงไปเยี่ยมได้ ทำให้ทนายตั้มเกิดความเสียหายเกิด ให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสังคมนะคะ สังคมจะเข้าใจทนายตั้มผิดว่าเป็นคนที่มีความผิดต้องจำคุก ทนายตั้มจึงเดินทางมาที่สถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับโจทก์นะคะ แล้วก็ทนายอีกท่านหนึ่งที่ร่วม ลงโฆษณาทางคอมพิวเตอร์ เช่นกันในทำนองเดียวกันว่าท่านทนายตั้มติดคุกสามเดือน ไม่รอลงอาญา ทั้งสองคนก็ต้องรับผลกรรมผลการกระทำของตัวเองนะคะ ตามคำพูดที่ใครคนหนึ่งเคยพูดว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอถูกต้องแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ทนายตั้มกันด้วยนะคะ ทุกคนทนายตั้มไม่มีความผิดนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีเรื่องมีราวอะไรอีก คงไม่หยุดแน่ๆเลย หลังจากนี้ต้องมีต่อแน่ คอยติดตามชมอย่างไม่กระพริบตาเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจกันนานๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ